ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม ครับตอนนี้ศรีนวลของเราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัยนะครับแม่ๆนะครับผม ตอนนี้ก็อาบน้ำ เสร็จเรียบร้อยให้พ่อ <laughs> พ่อโคนด้วยนะครับผม ตัดหญ้าเนเปียให้ นะครับถึงบ้านแล้วนะครับแม่ๆนะครับผม ก็ เดินทางต่อวันที่สิบนะครับผมแห่งานอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านนะครับผมอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับแม่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณที่ ทุกความเป็นห่วงขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับผมที่มีให้ศรีนวลและก็ครอบครัวของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผม อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเล่นโคลนนะครับพอกตัวไว้นะครับให้อ่า ให้ดินให้โคลนช่วยรักษานะครับ ตอนนี้ ก็อาหารก็จะเป็นหญ้าเนเปียนี่นะครับผมด้านข้างนี่เลยครับ อ่อนๆนี่ แล้วก็ ต้นกล้วยนะมีกล้วย กล้วยเครือหนึ่งนะครับมันหักตั้งแต่ตอนที่เราไปก็พอดีว่า มันสุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับผมอ่าก็กินหมดแล้วนะครับผมเครือหนึ่ง ครับมาถึงแล้วนะครับผมก็เลยมาอัปเดตให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับเพราะว่า ตอนที่เดินทางกลับไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับตื่นแต่เช้า ส่วนผมก็นั่งอยู่ท้ายรถ <laughs> คือเราไป อ่ายังไงล่ะ เราช้ากว่าเพื่อนนะครับผมตอนขึ้นรถนะครับตอนเอาช้างขึ้นรถนะครับผม ก็เลยรีบๆไปหมด นะครับก็เดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้า หกโมงเนาะเดินทางตั้งแต่ หกโมงถึงบ้านเที่ยงนะครับเที่ยงกว่าๆนะครับผม ก็ใช้เวลาหกชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็ เก็บสัมภาระนะครับผมรถยังไม่ได้ดับเครื่องเลยนะครับผม เป็นไงศรีนวลเหนื่อยไหม อ่า ตอนนี้เรื่องอาการ ที่ท้องเสียก็ดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้นตั้งแต่วันแรกๆนะครับผม ดีขึ้นแล้วนะครับก็น่าจะเป็นเพราะให้ทานอ้อยเยอะนะครับให้ทานอ้อยเยอะเกินไป เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับอากาศมันร้อนก็เลยทำให้ อ่าท้องนะครับ เกิด ปวดท้องท้องเสียนะครับผม เป็น วันที่ไปแห่อยู่ที่อ่าหลวงปู่ฤาษีเกศแก้วนะครับวันนั้นท้องเสีย ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับก็เพลียๆนะครับผมเพลียรถนะครับแล้วก็เหนื่อยจากการทำงานด้วยนะครับผมอ่าคืนนี้คง <laughs> นอนแต่หัวค่ำนะครับ อ๋อ ทำไมไม่กินกินแต่ใบบ่ กินแต่ยอดบ่ มันอ่อนนะครับ ครับก็มาอัปเดตแค่นี้นะครับแม่ๆนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมทุกกำลังใจขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ